เมื่อสักครู่ ไม่ได้ทักนะมัวหันหลังให้ก็ต้องขออภัยด้วยรบครับนะตอนนี้ได้สิบสอง สิบสามทีมแล้วนะ
แถมประธานเครือข่ายประมงอีกอีกคนหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับปลาไหลฮะปลาไหลว่า
อ่านนามสกุลผิดขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า
ครับครับ
ไม่ไม่ชัดนะคะ
ก็คือชุดแรกนะครับเรา
อันนี้ชุดแรกนะ
เราจะให้ นักกีฬานะครับเพียงหนึ่งคน อ้าวเริ่มแล้ว
เริ่มเลยนะคะ
ชับพี่น้อง ไปใช่หมูหมูนะ
ใครสนใจนะคะเชิญเข้ามาชมด้านนี้ได้เลยนะคะ
เอา
มีเวลาให้สองเพลงนะคะ
สองเพลงเท่านั้นเร็วๆไม่ต้องห่วงมีเยอะ
คุณป้าได้แล้วค่ะ
อ้าวอ้าวป้าเอาใหม่ป้าเอาใหม่
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆยังมีเวลาอีกนะคะ
ไม่ต้องรีบร้อนครับมีเวลาสองได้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  โอ้โหยังฝีมือฮะเหนียวเนี่ยมือเนี่ย ไม่ต้องรีบร้อนรุดไปอีกแล้วเอา โอ้ยประคองน้องหล่นนะครับน้องหล่นน้องไหลน้องไหล จับได้เราให้เลย
ไม่ได้
ทีมสีเล็ก อ้าวไม่ได้หมูหมูนะ คุณป้าทำไงเอ่ย
ไม่มีเพื่อนเลยค่ะตัวเดียวเนี่ย
โอ้อย่าไปขอแบ่งพรรคพวกกันนะเสื้อห่อหรือว่าส่วนอื่นส่วนใดนะครับ นะครับใช้ เอาแล้ว ดูสิมีชายล้วนเลย เก้าสิบตัวครับเพิ่มเป็นเกือบสองร้อย ไปไหมไปไหม ชะ ยา